จังหวัดกาฬสินธุ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนำลงแขกเกี่ยวข้าว จี ไอ เขาวง ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นำชาวบ้าน เอ็ดละวานเกี่ยวข้าวสืบสานประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวแปลงนาข้าวเขาวงข้าว จี ไอ พร้อมฟื้นฟูประเพณีเกี่ยวข้าววิถีผู้ไทยเขาวง ที่แปลงนากำนันแรมศักดิ์สกุลทรงบ้านโพนวิสัยหมู่ที่หกตำบลหนองผือ อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการลงแขกเกี่ยวข้าวเพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีวิถีผู้ไทยเขาวงพร้อมนำนายคงคาชื่นจิตนายอำเภอเขาวงหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านพร้อมด้วยพี่น้องประชาชนชาวตำบลหนองผือร่วมกิจกรรมลงแขกเกี่ยวข้าวเอ็ดละวานเกี่ยวข้าวสืบสานประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีวิถีผู้ไทยเขาวง นายทรงพลใจกริมผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้กล่าวว่าประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวนั้นเป็นประเพณีไทยที่แสดงให้เห็นถึงความมีน้ำใจที่มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันของสังคมในอดีตสำหรับคนอีสานการลงแขกเกี่ยวข้าวหมายถึงน้ำใจที่คนไทยคนในชุมชนได้มอบให้กันเพื่อช่วยเหลือกันด้านแรงงานไม่มีค่าจ้างค่าตอบแทนมีเพียงน้ำใจเลี้ยงข้าวปลาอาหารที่หาได้ในชุมชนมาหมุนเวียนกันไปจากครอบครัวหนึ่งสู่อีกครอบครัวหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวนับวันจะสูญหายไปเนื่องจากเกษตรกรสมัยใหม่นิยมใช้เครื่องทุ่นแรงใช้เทคโนโลยีในการทำการเกษตรแทนการใช้แรงงานคน วัฒนธรรมขออภัยครับ วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามอย่างการลงแขกเกี่ยวข้าวการไหว้วานกันในชุมชน ก็กำลังจะหายไปจากสังคมชาวนา ทางนี้ส่วนราชการอำเภอเขาวงจึงได้ร่วมมือร่วมใจกันจัดกิจกรรมลงแขกเกี่ยวข้าว เอ็ดละวานแก้วข้าวขึ้นครบทั้งหกตำบลในพื้นที่เพื่อแสดงให้เห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องชาวอำเภอเขาวงในการร่วมใจกันสืบสานวัฒนธรรมประเพณีการลงแขกเกี่ยวข้าวของชาวผู้ไทยเขาวงที่มีมาแต่โบราณ อีกทั้งยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างส่วนราชการหน่วยงานกำนันผู้ใหญ่บ้านและพี่น้องเกษตรกรรวมถึงพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปให้ได้ร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีการลงแขกเกี่ยวข้าวร่วมกันและยังเป็นการประชาสัมพันธ์ข้าวเหนียวเขาวงกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นข้าวเหนียวคุณภาพดีหอมนุ่มเป็นที่ต้องการของตลาดและได้ขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ เป็นสินค้าทางการเกษตรที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดกาฬสินธุ์ นิวส์ยี่สิบสี่ สมบูรณ์ นาสาธรภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน